วันนี้มาทานอาหารกันนะคะ วันเกิดวันที่สามเมษา มาทานอาหารกัน ที่โวกเนเธอร์แลนด์ in Lelystad สวยไหมคะ ต้นไม้อันนี้สวยมากเลย นะคะ ค่ะก็ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
Oh, we gaan naar binnen. Ja. Ja. Oké, kom.
Ja, wij gaan naar binnen voor eten.
Tijd zijn.